สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชิค่ะทุกคน วันนี้นะคะเห็นไหมคะว่าอะไรผิวสวยสดใสแบบนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยโยจะมาแนะนำนะคะ บอกเลยเลยว่าเป็นไอเทมเด็ดที่ดูแลผิวแบบทุกคนจะต้อง love อะพูดถึงเรื่องความสวยใช่ไหมคะ กับผู้หญิงของเราเนี่ยมันเกิดมาคู่กันใช่ไหมคะทุกคน ยิ่งเรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็จะพบกับปัญหาริ้วรอยนะคะ แล้วก็ปัญหาต่างๆของผิวหน้าของเรา ดังนั้นค่ะเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแล ให้ความสำคัญในเรื่องของสกินแคร์ค่ะทุกคน ถ้าดูแลผิวของเรานะคะ แต่เนิ่นๆแล้วเนี่ยผิวเรานะคะก็จะคงความเปล่งปลั่งสวยงามอย่างนี้นะคะ อยู่กับเราไปอย่างยาวนานค่ะ วันนี้ไอเทมสุดเด่นที่แบบบำรุงอย่างล้ำลึกเลยนะคะ ทุกคนพูดได้เลยว่าโย love ทุกคนจะต้อง love ค่ะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น The Vegan Green Caviar Ageless Eye Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ จาก superfood ค่ะ ที่อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ มากมายเลย แล้วก็เป็นความลับนะคะ ความอายุยืนของคนญี่ปุ่นค่ะ สู่ Beauty Secret นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ สุขภาพดีนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีกด้วยค่ะ ทางนี้นะคะก็ยังมีสารสกัดจากน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้นะคะ อุดมไปด้วยวิตามินมากมายเลยนะคะ ปกป้องผิวแห้งกร้านนะคะ ทำให้ผิวกระชับนะคะ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะ เราทาไปใต้รอบดวงตาตรงนี้นะคะ ก็จะทำให้ผิวรอบดวงตาของเราเนี่ยเต่งตึงแล้วก็ไม่มีริ้วรอยค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า The Vegan Green Caviar นะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Day Cream นะคะ ใช้ในตอนเช้า ซึ่งสารสกัดของเขาเนี่ยก็มีเยอะเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ สารสกัดจากสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ ลาเคซิสนะคะ แล้วก็ lime pearl นะคะ แล้วก็สารสกัดจากน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา คูพูอาชู butter jojoba oil แล้วก็ shea butter ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็จะบำรุงล้ำลึกนะคะ ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ผิวเราเนี่ยก็จะนุ่มละมุนมากๆค่ะ แล้วก็หลักๆนะคะ ในตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะโยก็จะใช้บำรุงก่อนลงกันแดดค่ะและเราก็มาถึงตัวที่สามนะคะ ทุกคนก็คือเจ้าตัว night cream ตัวนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นสารสกัดคล้ายๆกับตัวแรกนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมนะคะของสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ แล้วก็น้ำมันจากดอกทานตะวันค่ะ ลาเคซิสนะคะ lime pearl แล้วก็น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงานะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระชับ ซึ่งเห็นผลรวดเร็วมากเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์นะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวใหม่นะคะ หน้าของเรานะคะก็จะเต่งตึงแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยปราศจากพาราเบนนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยโย Love มากค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ก็เป็น The Vegan Green Caviar Revive Hydration Mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Sleeping Mask ซึ่งบอกได้เลยว่าอุดมไปด้วยวิตามินที่เข้มข้นมากๆค่ะทุกคน สารสกัดหลักๆของเขานะคะ ก็จะเป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ แล้วก็ lime pearl นะคะ แล้วก็ลาเคซิสค่ะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าโยจะใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะทุกคน โบกไปเลยหนาๆนะคะ นอนปุ๊บตื่นมาค่ะ ผิวของเราแบบสุขภาพดีมาก ฉ่ำน้ำอิ่มฟู เวลาโยจะไปออกงานโยจะใช้ตัวเนี้ย ก็เป็นตัวที่โย love มากเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงสำหรับราคาสำหรับสกินแคร์สุดพรีเมียมของ Mil a d'Opiz ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเราจะเริ่มต้นด้วยตัวแรกค่ะ ตัว Eye Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ย สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Day Cream ค่ะ ตัวนี้นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วน Night Cream นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันค่ะ หกพันเก้าร้อย บาท ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ Hydration Mask นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สำหรับเซตบำรุงผิวสุดพรีเมียมแบบนี้นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดนะคะ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลเจนเฮลท์ ดอท คอม นะคะ หรือว่าจะไปช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Lazada ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวโยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะไปซื้อที่หน้าร้านนะคะ ก็ไปซื้อได้ที่ร้าน Skin Lab นะคะ ก็จะมีสาขา GAYSORN VILLAGE นะคะ EMQuartier นะคะ แล้วก็ VELAA SINDHORN VILLAGE ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โยก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ผิวดีมาก